สวยสวยค่ะ สวยมาก ลักษณะของ เขาเรียกว่าเป็นอ่างอะไรเงี้ยค่ะเป็น รถรางรถไฟเราจะจุดหมายของวันนี้เราก็จะไปที่อะไรนะจุงฟาวและก็INTERLAKEN เพราะฉะนั้นเราก็จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสบรรยากาศด้วยกันนะคะ ก็อาจจะไปถึงINTERLAKEN ก่อนเนาะไปถึงINTERLAKEN ก่อน แล้วก็ต่อด้วยจุงฟาวค่ะ ถ้ามีเวลาเหลือเราก็จะย้อนมาสัมผัสบรรยากาศอีกแห่งหนึ่งแต่ยังไม่บอกนะคะ เพราะว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงโปรแกรม ไปด้วยกันเลยค่ะ บรรยากาศที่เรากำลังเดินทางนะคะ วันนี้มีหมอกค่ะ หมอกหนามากเลย เห็นไหมคะนี่ข้างทาง หมอกหนา ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเครื่องแล้วนะคะ <laughs> เปลี่ยนเครื่องแล้วนะคะ ก็มา ขึ้น รถไฟเพื่อจะไปINTERLAKEN เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องมาชมบรรยากาศใช้เวลาถึง ไปถึงโน่นน่าจะประมาณ เที่ยง 55 ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศกันไป พลางๆนะคะ หมอกเต็มเลยค่ะตอนนี้หมอกสวย ถึงจะมืดฟ้ามัวดีก็สวย มีแม่คะนิ้งด้วยนะคะ เราก็ชมไปด้วยกันเลยค่ะ มีแม่คะนิ้งด้วยนะคะ สวย สวยมากเลย นี่สวยจริงๆเลยค่ะนี่เห็นไหมคะเนี่ย ว้าว สวยค่ะสวยค่ะ นี่เราก็จะเห็นทาง รถหลายสายมากเลยนะคะนี่ สวยสวยค่ะ สวยมาก ลักษณะของ เขาเรียกว่าเป็นอ่างอะไรเงี้ยค่ะเป็น รถรางรถไฟเราจะเห็นบรรยากาศเห็นไหมคะ มีแม่น้ำมีภูเขา มีทั้งสนามหญ้านะคะ มีขบวนรถไฟ นะคะ ใช่ค่ะ แม่น้ำของ สะอาดมาก ใส นี่เมืองเกนเนี่ย
เป็น
เบรนซ์ เมืองเบรนซ์
เบล
เบรน
เบล
นี่ทะเลสาบ สวย เบรนซ์ ไปกันจุใจเลยนะคะเพื่อจะไปหาเป้าหมายที่เราอยากไป ค่ะตอนนี้ก็จอดที่สถานีเบนซ์ เบนซ์ สถานีก็น่าจะอีกประมาณ20 นาทีนะคะก็จะถึงเป้าหมายของเราหรือที่หมายก็คือINTERLAKEN ค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะนี่เมืองเบนซ์ แต่ยังหาไม่เจอเอาตรงนี้ก่อน สถานีรถไฟINTERLAKEN ค่ะถึงจุดหมายแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอะไรที่มันสวยๆงามๆกันไป นั่งรถมา2 ชั่วโมง <laughs> เพื่อจะมาชมINTERLAKEN ว่าจะเป็นอย่างไรเห็นเขาล่ำลือกันนักเลยว่าเมืองINTERLAKEN น่าเที่ยวก็เป็นจุดหนึ่งของเมืองสวิตที่ใครๆก็อยาก
จะนั่งเรือ
มีเรือด้วย แล้วมีรถรางด้วยไหม น่าจะมีนะ
ยังมีตรงนี้
บรรยากาศ ป่ะจะออกแล้วนะคะINTERLAKEN ค่ะ ไปเรือกันไปถ่ายรูปเรือนี้ก็อาจจะไม่วิ่งแหละน้อยวิ่งไหม ดูท่าทางเหมือนทูนเลยอ่ะ
เส้นที่เราเมื่อกี้เรามา
โอ้มีหลายลำมากเลยนี่ เลือกเอา งานนี้เอาจริงอะ ไปเราไปดูบรรยากาศ บริเวณนี้ก่อนนะคะ
สอบก่อนแล้วค่อยลงเรือได้
ตรวจสอบก่อนใช่ไหมว่า
ความเรียบร้อย
ตอนนี้เราก็มาตรวจสอบใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ต้องเอาของมาแล้ว
<laughs>
พูดหนักเลย
ค่ะ นี่ นี่สมอเรือ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ บริเวณท่าเรือของINTERLAKENค่ะ นี่ สวยนะคะ ก็อากาศก็ เย็นค่ะ อากาศเย็นเชียวละค่ะ เราสามารถลงรถไฟนะคะที่สถานีINTERLAKENแล้วเราก็เดินมานิดเดียว เราก็จะเห็นท่าเรือแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจจะไปสัมผัสบรรยากาศลงเรือล่องทะเลสาบในINTERLAKENก็ที่นี่เลยค่ะ ใกล้กับสถานีรถไฟมากเลยค่ะ นี่ด้านหลัง เดี๋ยวคุณครูจะเดินไปตรงจุดโน้นนะคะ นี่บรรยากาศ3 ชั่วโมงกว่าเนาะ จากลูไอ้นั่นน่ะจากไบวินมาลูแซน แล้วก็ต่อลูแซนมานี่ ใช้เวลา ตก3 ชั่วโมง สนุกมากเลยค่ะ เราไปนั่งรถไฟต่อ ได้ของถูกใจไหมเนี่ย
ได้เข้าห้องน้ำ
นี่เราก็อยู่บนขบวนรถไฟที่INTERLAKENเรียบร้อย พร้อมที่จะเดินทางไปจุงฟาวนะคะ เราก็ขึ้นมานั่งบนสถานี บนเราก็ขึ้นมานั่งบนรถไฟแล้วก็กำลังเดินทางอยู่นะคะ แต่เป็นอีกบริษัทหนึ่งค่ะ บริษัทนี้ก็คือ BLS ค่ะ เราก็พร้อมเดินทางไปร่วมชมสัมผัสบรรยากาศที่จุงฟาวกับคุณครูนะคะ ขึ้นรถไฟผิดบริษัท
ใช่
บังเอิญรู้ทัน
ลงอีกสถานีหนึ่ง
รีบลงค่ะ <laughs> ถ้าโดนผู้ตรวจมายุ่งเลยพูดก็ไม่รู้
แต่ตอนนี้จะไปยังไงก็ยังไม่รู้
ว่าเราจะต้องขึ้นรถ อะไรนะ B อะไรนะ อะไรว่าบริษัทเนี้ย นี่บริษัทนี้ เรามาเที่ยวกันเองโดยที่ไม่พึ่งทัวร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีประสบการณ์ ในการแก้ปัญหา เรานั่งรถไฟผิด <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะกลับหลังหันนะคะ เพื่อจะหาบริษัทที่เราซื้อสวิตพลัสมาก็คือ SBB ตอนนี้เรามองอยู่ แต่หลานบอกว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่เดิม
Gleis 1, Einfahrt des ICE nach Interlaken Ost.
กลับไปที่ เดิมเพื่อจะตั้งต้น ใหม่